มารวนเวียนเสาะหาคนที่มันสามารถกัดกินได้ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบสี่ มกราคม ต่อต้านการล่อลวงของบาป ลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สาม ซาตานเข้าดลใจยูดาสที่เรียกว่าอิสคาริโอตซึ่งเป็นหนึ่งในสาวก สิบสอง คน
บางคนเชื่อว่ายูดาสไม่ใช่คนเลวร้าย การที่ยูดาสตัดสินใจทรยศพระเยซูนั้น เพราะต้องการผลักดันให้พระองค์เผชิญหน้ากับเหล่าผู้ปกครองชาวโรมัน เพื่อให้พระองค์ใช้ฤทธิ์อำนาจสำแดงการอัศจรรย์ และปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลออกจากการกดขี่ ความเชื่อนี้มาจากปฏิกิริยาของยูดาส เมื่อเห็นว่าพระเยซูต้องโทษเพราะตนเอง เขาสำนึกเสียใจ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สาม และกล่าวว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะให้พระเยซูต้องรับโทษถึงตาย แต่เนื่องจากพระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวถึงคุณธรรมของยูดาสมากนัก เขาจึงเป็นเพียงแค่โจรคนหนึ่งเท่านั้น ข้อพระคัมภีร์ข้างต้นแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามารซาตานได้เข้าดลใจยูดาส และเป็นต้นเหตุในการใส่ความคิดเกี่ยวกับการทรยศพระเยซูเข้าไปในใจของเขา เราเห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งที่ซาตานทำคือการดลใจยูดาสให้ทรยศพระเยซู ตามหน้าที่ของมันนั่นคือการลัก ฆ่าและทำลาย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบ ข้อ สิบ แต่มารไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมการกระทำของยูดาส มารวนเวียนเสาะหาคนที่มันสามารถกัดกินได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ ห้า ข้อ แปด แต่หากเราไม่เปิดช่องให้มาร มารก็ไม่สามารถทำอะไรได้ พฤติกรรมเยี่ยงโจรของยูดาสเป็นการเปิดช่องให้มารเข้าไปในชีวิตของเขา ในช่วงแรกที่ยูดาสเริ่มยักยอกทรัพย์สินนั้น เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องการทรยศพระเยซูเลย แต่ทันทีที่เขาเปิดช่องให้มาร ทุกสิ่งก็ยากที่จะหยุดยั้งได้ บาปเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมขนาดของมันได้ เราไม่สามารถทำบาปแค่นิดหน่อย เพราะไม่ว่าจะมากน้อย ในสายพระเนตรของพระเจ้า บาปก็คือบาป และยิ่งเราถลำลึกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งตกเป็นทาสของมันมากขึ้นเท่านั้น การจะต่อต้านหรือเอาชนะการล่อลวงของบาปและมารซาตานนั้น ทำได้โดยการมอบชีวิตของเราให้แก่พระเจ้า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยากอบบทที่ สี่ ข้อ เจ็ด เมื่อเราถ่อมใจแก่พระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่เสริมกำลังเรา เพื่อให้เราสามารถปฏิเสธทุกการล่อลวงที่มารสามารถใส่เข้ามาในชีวิตของเราได้
บาปที่ไม่กลับใจจะยิ่งทำให้ถลำลึกไปเรื่อยๆให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เสริมกำลังเราที่จะปฏิเสธทุกการล่อลวง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกกลับใจใหม่ในทุกวันขออย่าให้ลูกประนีประนอมกับความบาปหรือเปิดช่องให้มารซาตานเข้ามาใส่ความคิดที่ไม่ถูกต้องได้ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ลูกเข้มแข็งที่จะปฏิเสธทุกการล่อลวงในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน